จังหวัดสุรินทร์ค่ะไปเบิงบรรยากาศจุดผ่อนปลนการค้าชายแดนช่องสายตะกูอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์หลังจากที่มีคำสั่งปรับลดวันเวลาเปิดปิดจากเจ็ดมือเหลือแค่สัปดาห์ละสามมือมือแรกนี้เงียบเหงาค่ะพี่น้องประชาชนฝั่งไทยกัมพูชาข้ามไปมาซื้อขายสินค้าบางตาค่ะอาจคาดว่าอาจจะเกิดจากว่ายังบ่มั่นใจในสถานการณ์นะคะก็วอนภาครัฐให้เร่งเจรจาหาข้อยุติให้กลับในสู่สภาวะปกติโดยเร็วค่ะ ภายหลังจากที่แม่ทัพภาคสองได้ลงนามในคำสั่งเรื่องการควบคุมการเปิดปิดจุดผ่านแดนทุกประเภทตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาในพื้นที่รับผิดชอบตั้งแต่วันที่เจ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่ผ่านมาทั้งนี้ก็เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนจากกรณีเหตุปะทะกันระหว่างทหารไทยกับทหารกัมพูชาที่บริเวณช่องบกอำเภอหนำยืนจังหวัดอุบลราชธานีบรรสุล่าสุดบรรยากาศที่จุดผ่อนปลนการค้าช่องสายตะกูตำบลจันทบเพชรอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งอยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับช่องจุบโกกีอำเภอบันเดียอำปึลจังหวัดอุดรมีชัยราชอาณาจักรกัมพูชาค่ะจากเดิมที่เคยเปิดให้พี่น้องประชาชนของทั้งสองประเทศเนี่ยเดินทางเข้าออกซื้อขายสินค้าเพื่อการอุปโภคบริโภคได้ทุกมื้อตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาภายหลังมีคำสั่งปรับลดวันเวลาเปิดปิดด่านเหลือแค่สัปดาห์ละสามมื้อก็คือวันอังคารพุธพฤหัสในช่วงเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาหลังมื้อแรกนะคะหลังหลังการบรรยากาศมื้อแรกหลังการปรับลดเวลาเนี่ยฝั่งไทยก็มีการเปิดประตูตามคำสั่งค่ะในช่วงเวลา เก้านาฬิกาแต่ฝั่งกัมพูชาเปิดประตูในช่วงเวลา สิบนาฬิกาจากนั้นก็มีพี่น้องประชาชนทั้งสองฝั่งข้ามไปมาเพื่อซื้อขายสินค้าแต่บรรยากาศนี่เงียบเหงากว่าปกติค่ะอาจจะเกิดจากว่าบ่มั่นใจในสถานการณ์ถึงแม้ว่าจะมีการเจรจาปรับกำลังทหารกลับไปยังที่ตั้งแล้วก็ตามซึ่งจากการตรวจสอบก็พบค่ะว่าส่วนใหญ่เป็นพี่น้องชาวไทยหลายกว่าค่ะที่ฝั่งข้ามไปฝั่ง ข้ามฝั่งไปนะคะบางส่วนเนี่ยก็ข้ามไปซื้อของแต่ว่าบางคนก็ข้ามไปบอนคาสิโนค่ะกะบอนคาสิโนนี่ตั้งอยู่ห่างจากจุดผ่านแดนประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย เมตรนะคะกะทางการอนุญาตให้เฉพาะชาวอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์สามารถข้ามจุดผ่อนปลนช่องสายตะกูได้แค่นั้นส่วนอำเภออื่นหรือว่าจังหวัดอื่นยังบ่อนุญาตให้ข้ามค่ะเนื่องจากว่าเป็นจุดผ่อนปลนนะคะขณะที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงทั้งทหารตำรวจฝ่ายปกครองก็ได้มีการเฝ้าดูแลความสงบเรียบร้อยมีการตรวจตราบุคคลสิ่งของที่เข้าออกอย่างเข้มงวดค่ะด้านประชาชนชาวอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ที่ข้ามไปซื้อสินค้าในฝั่งกัมพูชาก็บอกค่ะว่า ยังรู้สึกกังวลกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น สิข้ามไปซื้อของก็ต้องฟ้าวไปฟ้าวกลับ เพราะว่าห่วงในเรื่องของความปลอดภัย โดยเฉพาะการเข้าไปหาของป่าในช่วงนี้บ่กล้าที่สิไปหาคือเก่าแล้วนะคะ เพิ่นก็ฝากวอนรัฐบาลนะคะ หรือว่าผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องให้นี่ให้เร่งเจรจาหาข้อยุติให้ประชาชนทั้งสองฝั่งข้ามไปมาแล้วก็ใช้ชีวิตได้ตามปกติคือเก่าค่ะ